สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเซ่นไหว้นะคะ เอ่อ ปูตา นะคะ หรือเรียกว่าภาษาเขมรเรียกว่า เอ่อ โดนตาโดนยายนะคะ โดนตาโดนยายค่ะ ก็เป็น เอ่อ การเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก็ลุกแต่เช้าค่ะ ทุกอย่างนี้คือเราทำหมดเองหมดเลยกับข้าวนะคะ ก็แม่ห่อข้าวต้มแต่เช้านะคะ แล้วก็ทำกับข้าวหลายๆอย่างนะคะ มี เอ่อ อะไรนะ แกงปลาดุกนะคะ แกงปลาดุก แล้วก็แกงไก่นะคะ แล้วก็ลาบหมู ทั้งหมูดิบ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ก้อยปะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ลาบหมู สุกนะคะ แล้วก็ เอ่อ กุ้งลวกนะคะ แล้วก็ตับหมู นะคะ ตับหมู แล้วก็ตับไก่ย่าง ไก่ทอด น่องทอด หมูทอด ปลาย่างนะคะ แล้วก็จิ้งหรีดทอดด้วยค่ะ แล้วก็มี เอ่อ ขนมจีนค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีก้อยนะคะ ก้อยที่เขาเรียกขนมอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็จะมีพวกผลไม้นะคะ มีขนมนะคะ ทุกอย่างนะคะ นะคะ ปลาอาหาร นะคะ
กินไง
แล้วก็ผลไม้นะคะ หลากหลายอย่างนะคะ มีเงาะ มีกล้วย มีส้ม มี เอ่อ ทับทิม องุ่น เอ่อ สลัดนะคะ สลัด แล้วก็ แอปเปิ้ล ละมุดนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาเซ่นไหว้กันนะคะ ตอนนี้คือเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเซ่นไหว้นะคะ นี่ก็มีพ่อแม่แล้วก็ป้านะคะ
โอ้ยเอา
เออ
เออ
เจียบเลียเบอร์
เนี่ยเทียบเรือรองไง
แต่เจียบเลียละไงแน่เขตตีได้ไหมมาชนะมานองกูเจ้าก็ตึงดอกคุณแม่คุณโอคุณยายคุณตา
เรือ เออมาชนะมาน้องคุณเจ้าคุณดอกคุณแม่คุณเออคุณยายคุณตาทั้งออกเนี่ย
เอ อคุณเจ้าบ้านปนาก็เคยตั้งอ้อมโหมภาษาเนมกุนเนมเจ้าเนมสนองรองเสน่ห์นาก็นึง
ลองมาโคบมาเพิ่มเนาะ เออมาชนะมาน้องคุณเจ้าเฮาเอ้ยเออเฮาบองเฮาปูน
สนองโม่เฮาเบาเฮาปูน
เฮาเออคุณเจ้าตังดองดองเสน่ห์อีนาก็เฮาโมตังออกเนี่ยเนาะโคบมาภาษาแค่ตีได้ไหมมาชนะมาน้อง
โกนเจ้ามาซีรุ่มเนี่ย เอออืมโหมภาษาเด้ อ มีอาโทก็เมียน
ตัดไปเนาะ ตีนหมดเลย
Bye. À, bye bye bye. Bye.
ตะละอ้อมก็ยัง
ខ្នើយមក
ตะตะมุติ
ខ្នើយ
มันอยู่อาเป็ดหมู
នេះយកមកទៅណាប់ជជូន
ฮี
เออมึงจะระบุ
มอตา
ตังนะ
ยายพัดลมยายพัดลม
นี่เฮ็ดจับล้อมีพริมระบบได้นะ
ยังไม่จะระบุอ่ะ
เออ
อะไรนั่งก่อน
อ่าอ๋อ
มันชั่วโมงนี่
อืม
อันนู้นเสนออย่างตุ้มปริง
นั่ง
ฮะ
นู่น
เนี่ยเตรด
เตรด
โอ้ใจไอ้ช้างนี่บ้าน
ยายชอบเตรด
เตรดยายชอบเตรด
ของใจ
อืม
อืม อ่ะเบิกรอย
เบิกต้อง
ตื้อตื้อใหญ่
เออ
ห้องมือ
ก็น้อยแม่
เมื่อเบ
เป็นบ่ตื้อมุน
เออก็เบิกสรอยสั้นเนาะ
เป็นบานยกตื้อ
เบิกแต่ต้องเบิกไหม
เบี้ยคอไหน
มาบ่ยังไงดอก มันยกตื้อโอยเบิ่งบาน
เบียร์ราดิงเบิก ปนาที
มันแม่นยังไม่แน่ถึงบอก
โอ้
กดเหอะ
สลิก
เยอะมือลองยูนกิเป๊ะว่ะ
ลองดู
แม่
เนาะตายายเอ้ยเลี้ยงได้เลี้ยงจึงเนาะ
เออเลี้ยงได้เลี้ยงจึงสันเดอร์มโหโมภาษาน้องโกนน้องเจ้า
โมโหโมภาษาหาคนเจ้าเฮาเฮ้ยโมโหโมภาษาเฮาตันดองดองเสน่ห์เนาะ
เออคนเจ้าเฮาเฮยกะโมแม่เอายายตาปูไปเอนาเนียดสันดานคอน
โอ้ โอ้
เรียเรื่องมันเท่โอ้ยเท่
แม่คอนเอาเอนา เฮาโมหกโม
โมคนเจ้า
ภาษาโมเพอโมซีน้องโกนน้องเจ้าเด้
อ่าเรือเคนียตะลองดองเสน่ห์เฮาบองเฮาโอนเนยหน้าคนเจ้าเกิด
อชนะเยคือเรื่องกะงัง
อ๋อเฮ้ย
กรอยมันเศร้า
อืม
เรื่องด้านจึงเนาะ
สเกล เลี้ยงได้เลี้ยงจึงโมโหโมภาษาเด้
เออ อืม
อ
อืมสา
เหาะជួយមកហូបមកភាសាហោនោះ ដាក់ អាសេស បក្លែម សិន
ฮะยาย ស្រយ អ
อ๋อ
อืมអានេះ អាធូ เด้อ
អ ស្រយ
ตาใหญ่
នេះ ហោ แม่เอายายตากระเดลแม่เพอสราโทเนาะยายตา
เออแม่เอานา
หมูเพอหมูซีเด้อนี่อาโทชอบอานากะเพอเนาะ
เออชอบอาณากระเพาะอันเนาะเมียน อาโทเมียนเบียเมียนเซซับเนาะฮะโมโหโมภาษาอันนี้คือเบียเนาะ
อืมเมียนเบียเมียนเซซับยตาน้องชอบโย
แม่เอายายตานาชอบอำพงอำเภอโอยกระเดลยาย
อืมเหาะมาโหมาภาษาเด้ อ
ยายพึตะเลอเนาะ
ยายพืชตะเลอนะ เอาปาดแม่พาเนาะตะพนแม่อิวกะโมยายอิงตามี
คนเจ้าเออ ยายอิงตามี ยายเร็บเนาะยายเมาะตาเศร้ายายเทศตาแม่มยายพลันยายจีน
ยายเร็บ เออยายเมาะตาเศร้ายายเทศตะมะแม่มยายพลันยายจีนโม
เออ อีนาเตโกนเจ้าก็เนาะ
ตายายตวนตาลอย อืมโมโหโมภาษาเด้
โกนเจ้ามันเศร้าสเกิลตะเกบเอ้ยยายแก้วตาเวนเนาะโมโหโมภาษาน้องโกนน้องเจ้า
อ เออยายแก้วตาเวนนะโมโหโมภาษา
จะจีน
ฮะ
อย่าจีน
เฮาเฮ้ยมันลือ
ยายจีนเฮาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอืม
อืม
โมโหโมภาษาโกนเจ้าเกิดกรอยคือมันจำมันเศร้าบ้านเนาะเออตาเมอะยายโอม
โมโหโมภาษาสแนคือตาข้างนอกโม ตะเมะยายโอมแม่น่ะอืมมาราบพองตีนหมู่ยายโซตะเดะไดนูก
เออ
ไป
มโห
เออ
โซ่ตะปรงตะมิ่ง
โมภาษาเด้ อ
ตาเมอะตาเมอะ
เออยายโออมโอ้ย
ตาเมอะยาย
บองอมนะขโมยอมโอ้ย
ยายโอม
อืม
อมเอ
เอ
อยายมา
ออมมานะโมเด้อโมโหโมภาษาน้องโกนน้องเจ้าเออ
อืม เออตานุกยายชริงเนาะอืมโมโหโมภาษาน้องโกนน้องเจ้าเนาะ
เอนาอาเด่นดัดเด้อเอ้ยเดนุกโมอมเบืองแต่เจอเดนุ่น
อืม
เนิมตันลองดองเสน่ห์โมโหโมภาษาเด้อนึกมันเคยเนาะ
เออ คนเจ้าก็นึกมันเคยก็เฮาบ้องเฮาโอนเฮาตะลองดองเสน่ห์
เออคนเจ้ามันสเกลกรด
สวยเอ้ยตี
อืม
กรอยยายตาขังปืนเนาะ
ฮะสรอยเฮยสรอยติดไม่เอายายตาเนาะตาซ้ำ
ยายพื้นเนาะอืมตาซ้ำยายนูรนะยายลด
ยายนูเนาะยายลดยาย
เออ ตาอ้างตาใบยายพุ่นนูมโหโมภาษาเด้อนี่อาโทกเมียนโกนเจ้าเฮาก็ โอ้ยโมโหโมภาษาต้องอ้อเรื่องเคนียโกนเจ้าบานปนาก็เคยปนองเมียนนมเมียนเนกเมียนเจกซอม
เออมาโฮบมาภาษาเนาะคนเจ้า เจียละสนสุขสบายเนาะมี เออมือคนเจ้าเรียงได้จะสู้เธอ
เออแพลเชอแพลปรุยเนาะ
อ้อยตาบ้านแม่เอาโฮภาษาตายายตังเอาเนาะมาโฮบมาภาษาเด้
กำปิกำเปียงไห โกนเจ้าติงเลขไงแน่เด้ออ้อยเต้ารางวัลที่หนึ่งเด้ออืม
ออืม เอออ้อยเตาอ้อยบ้าน
เป้
เออเมื่อเรื่องกำลังจะแน่
สตางบ้านอัดยะกรอละเฮ้ยบ้านซี
เออ
อืม
บ้านเจาะเ
อานม
รางวัลที่
ต
ไข่ก็เมียนซ้อมก็เมียน
หนึ่งใหญ่เป้
แน่
อืม
เจกก็เมียนเหมาะเลียก็เมียนเนาะ
เออนมเนกมือสบาย
เออ
กองสังล
สบายนมีแหนงเล็ดนอกองกระเมียน
เมื่อ นมหนึ่งลิตรก็เมียนนมไข่ก็เมียนนมโอ้ยเต้อาคิวอากระหอมเมียนมัด
เคลิมจรุ เคลิมจรุพังละเป้งพัง
อืมโมโหโมภาษาเด้
อืมเมียนนม
อ
ได้ชื่อ
เวงนมโลดลาบกอย
อืม เออ
มาเจยมาโหภาษาเมือนก็สลอเลยดะ
นี่ให้ไอ้นาเด้งคงอมเพิ่ม
อัดเบียดเบียน
เน็ต
ก็ได้โมโห
ของที่เส้นไหว้นะคะ ก็ นะคะ ก็ต้องเทใส่นิดละหน่อยนะคะ ไม่ต้องเทหมดหรอกค่ะ ให้ตายายเอาไปกินที่บ้านของแกนะคะ เอาไปฝากลูกฝากหลานที่เออเขาไม่ได้เรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ
เข้าไม่ได้
ใหญ่เท่า
แยกของ
นะคะห่อกลับบ้านนะคะ ใส่ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
เอาเยอะลึกอ่ะนี่ นี่กัดเจอ
หรือโอ้ย นี่นะคะ ก็จะมีพวกน้ำที่เออ ที่กรวดนะคะ กรวดให้ตายายนะคะ ก็ข้าวเรากำลังจะเอาไปที่หน้าบ้านนะคะ นะคะก็ กำลัง รอแม่ก่อนนะคะ
รีบเส้นอ้อยเฮยคือเมียนเนี่ยโมมันบ้านก็อ้อย ตายายรีบโอ้ยวิกตุบเยอ ខ្វាក់អាខ្វិន មុំបាននឹងគី តាយាយវិចទៅផ្ញើเด้อนี่ ការឆ្វេងស្ដាំគឺមកផឹកមកស៊ីហ่ะ នេះអាស្រាប់ក៏មានតិច លៀងដៃលៀងជើងហ่ะวันนี้គឺបៀណោះ ហូបមកភាសាเด้อนี่ នេះគឺអាធូ ផឹកវិភ្ញើកូនភ្ញើចៅភ្ញើ បងភ្ញើប្អូន មកមិនដល់
เออ นี่คือการแบบส่งให้แกเอาไปกินนะคะ นี่ก็เข้าบ้านค่ะ นี่ก็เป็นอาหารของลูกๆหลานๆนะคะ นั่งค่ะ แล้วก็กำลังจะกินต่อนะจ๊ะ
อาหารของ อาหารของวินเนอร์ เฮียเซ็ตเฮียเซ็ตอะไร
ตอนเย็นนะคะเราก็จะเตรียมของเอ่อไป ไหว้ ที่วัดนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะทำจะจับใส่พวกข้าวเหนียวพวกผลไม้ของกินของแสลงนะคะ เพื่อที่จะเอาไป เอ่อหว่าน ที่ไปใส่กับนา นาข้าวนะคะ เพื่อเอ่อข้าวกำลังจะตั้งท้องนะคะ แล้วก็ถ้าเปรียบกับคนนะคะ ก็คือแบบ กำลังจะตั้งท้องคนคนท้องก็ต้องอยากกินของเปรี้ยวของหวานของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเตรียมพวกของหวานไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ มะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมนมเนยนะคะ เพื่อที่จะเอาไป เอ่อให้พระเขาสวดให้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่นานะคะ ในคืน เอ่อ ใน ตอนเช้าประมาณตีสามตีสี่นะคะ ส่วนมากผู้ชายนะคะ เป็นจะเป็นคนเอาไปนะคะ ก็บ้านใครที่ไม่มีผู้ชายก็ให้เป็นผู้หญิง ไปก็ได้ค่ะ อันนี้คือคือเขาไม่ได้จำกัดนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะเป็นผู้ชายนะคะ เขาเขาไป เพราะว่ามันต้องไปตอนกลางคืนนะคะ เพื่อจะให้พระเขาสวดให้นะคะ นะคะ ของที่ต้องมีก็คือข้าวเหนียวนะคะ ต้องมีแน่ๆนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วนี่นะคะ ถั่ว ถั่วดำนะคะ เอาไปคั่วนะคะ ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตำนะคะ แล้วก็จะเป็นงาค่ะ งานี่นะคะ อยู่ในครกนะคะ ก็คั่วเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอามาตำ นี่คือต้องมีแน่ๆนอนๆนะคะ แล้วก็มะขามนะคะ มะขามแล้วของเปรี้ยวนะคะ พวก เอ่อ เผือกนะคะ อันนี้ก็เป็นเผือก เป็นเผือก เป็นมันนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ เออ แล้วก็หยิบๆใส่นะคะ เข้าไปนะคะ ทีละนิด ทีละนิดนะคะ แล้วเราก็จะ เอ่อ เอาใบตองนะคะ มาพับเป็น เอ่อ เป็นมุมอย่างนี้นะคะ เป็น เป็นเหมือนกระทงอะค่ะ
เป็นกรวย
เป็นกรวยค่ะ เออ เป็นกรวยค่ะ เหมือนกรวยนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ สีสันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ เออ ไม่ให้เต็ม แต่นี่คือยังไม่หยุดแค่นี้นะคะ เราใส่กรวยไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ เออ พวกผลไม้ พวกของกินยึดนะคะ ยึดกรวยไว้นะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็ใส่กรวยเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปอีก ใส่ข้าวเหนียวอีกนะคะ
ជួយរួយមក
ใส่ข้าวเหนียว ใส่องุ่นค่ะ ก็ใส่พวกเออสับปะรด กินแล้วก็ใส่
ដាក់ លើខ្លះ
จ้า ตอนนี้เราก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เต็ม เต็ม เอ่อ ขันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอที่จะใส่เงินอีกนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่ค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ โอ้ มีเหลืองแดง เอ่อ เขียว ขาว ม่วง มีหมดทุกสีนะคะ นะคะ ก็รอแม่ก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีต่ออีกนะจ๊ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่ เอ่อ ไม้นะคะ ไม้เป็นไม้ยาว แล้วก็ผ่า แล้วก็ใส่เงินนะคะ เราจะใส่ เอ่อ ยี่สิบก็ได้ ร้อยหนึ่ง พันหนึ่ง ใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ อันนี้คือใส่ เอ่อ หมากนะคะ หมาก ก็เงินนี่คือพระเขาจะเป็นคนดึงเอานะคะ ดึงเอา ตอนที่ไปโสดเสร็จแล้วนะคะ พระก็เขาก็จะดึงเอานะคะ ก็ใส่ยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ใส่
នេះ ធ្វើពេលទី នេះធ្វើ ផង មកឡា
แบบนี้จะสวยกว่านะคะก็ทำใหม่ แล้วก็ใส่ใบ
អានោះឯងខំធំ
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ពួកឲ្យ គឿត
พลูเหรอ ใบพลู หมากพลูนะคะ ที่ ที่ เอ่อ คนแก่ไว้กินนะคะ เราใส่สี่ใบนะคะ ใส่สีใบแล้วก็ใส่เอ่อ มะพร้าวนะคะ ทำเป็นนี้เป็นชิ้นบางๆเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่สี่ สี่อันนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เขียนเอ่อชื่อบรรพบุรุษของเรานะคะ มีใครบ้างนะคะ ชื่อ จริงนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เราจะทำบุญไปให้นะคะ ก็เขียนแล้วก็ เออ เรา ไปวัดแล้วเขาก็จะทำการเอ่อจุดด้วยเหรอแม่ เขาจุดมะ
บังสโกร
เหมือนทำบางสกุลนะคะ
คือ
แล้วก็ จุดกระดาษนี้ไหม
เออยะทา
ก็จุด ยะถาแล้วก็จุดกระดาษนี้นะคะ เหมือนทำบุญไปให้คนที่ชื่อนี้นะคะ
ลงรับ
ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់សិនមើល បីច្រឡំគ្នាទៀត
เออหลวงพ่อรับไม่ลองไปเลย
មើលកាន់ខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់សិន។
โอ้
បាទអ្នកបាត់ប្រឆាជនខាងក្រៅក៏ឲ្យមួយល្អទៅបាទគួរយកបាត់ប្រឆាជនគេទៅ នាំចូលបានក៏បានគូមើលល្អទៅបាទគួរច្រឡំគ្នា។
เดี๋ยวตัวว่าเราจะมาบาป มาเด้อ เอาระวังเด้ออย่าซื้อ เอาเจ้าเจ้าเอามาเลย โอ้ ไฟสว่างกันลอยกระทงเลย ลอยกระทง เวียนจี โอ้ มือเด้อรามมันโอย ไอ้ยอดนี่ใจเวียน